2. ปฐมปาราชิกกัน ว่าด้วยปาราชิกสิกขาบทที่หนึ่ง สมัยนั้นมีหมู่บ้านนามว่ากลันทะ ตั้งอยู่ไม่ไกลเมืองเวสาลี มีบุตรเศรษฐีผู้เป็นบุตรชาวกลันทะ นามว่าสุทินนะ สุทินนะผู้มีคำต่อท้ายชื่อว่าบุตรชาวกลันทะ พร้อมด้วยสหายไปสู่กรุงเวสาลี เห็นพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรม จึงแวะเข้าไปสดับธรรม มีความเลื่อมใสใคร่จะออกบวช จึงกราบทูลขอบวชในพระพุทธศาสนา แต่พระศาสดายังไม่ประทานอนุญาตให้บวช เพราะมารดาบิดายังไม่อนุญาต สุทินนะจึงกลับไปขออนุญาตท่านมารดาบิดา แต่ไม่ได้รับอนุญาต จึงอ้อนวอนถึง3 ครั้ง ก็ไม่ได้รับอนุญาตเช่นเดิม สุทินนะจึงนอนลงกับพื้น อดอาหารถึง7 วัน มารดาบิดาอ้อนวอนให้ล้มความตั้งใจก็ไม่ยอม พวกเพื่อนๆมาอ้อนวอนก็ไม่ยอม ในที่สุด พวกเพื่อนๆอ้อนวอนให้มารดาบิดาของสุทินนะอนุญาต ก็ได้รับอนุญาต เมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็ออกบวช ประพฤติปฏิบัติเคร่งครัดอยู่ทางวัดชีคาม ครั้งนั้นแคว้นวัดชีซึ่งมีกรุงเวสาลีเป็นราชธานี เกิดทุกข์พิกภัย พระสุทินนะมีญาติเป็นคนมั่งคั่งมาก เมื่อเดินทางไปถึงกรุงเวสาลี ญาติญาติทราบข่าวก็นำอาหารมาถวายเหลือเฟือ พระสุทินนะก็ถวายแก่ภิกษุทั้งหลายอีกต่อหนึ่ง แล้วเดินทางไปกาลันทคาม คือตำบลบ้านเดิมของตน ความทราบถึงมารดาบิดา บิดาจึงนิมนต์ไปฉัน มารดาก็นำทรัพย์สมบัติมาล่อเพื่อให้สึก พระสุทินนะไม่ยอมจึงไม่สำเร็จ ต่อมามารดาพระสุทินนะ รอจนภริยาของพระสุทินนะที่แต่งงานกันตั้งแต่ในสมัยยังไม่ได้บวช รอจนนางมีฤดูได้กำหนดจะมีบุตรได้ จึงพานางไปหาพระสุทินนะที่ป่ามหาวัน ชวนให้สึกอีก พระสุทินนะไม่ยอม จึงกล่าวว่าถ้าไม่สึกก็ขอพืชพันธุ์ไว้สืบสกุล ครั้งนั้นยังไม่มีการบัญญัติวินัยห้ามเสพเมถุน พระสุทินนะเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่พอทำได้เพื่อให้มีบุตรสืบสกุล จึงเสพเมถุนด้วยภริยาของตน ซึ่งต่อมานางตั้งครรภ์และคลอดบุตร บุตรของพระสุทินนะจึงได้นามว่าเจ้าพืช ภริยาของพระสุทินนะก็ได้นามว่ามารดาของเจ้าพืช ต่อมาทั้งมารดาและบุตรออกบวชได้สำเร็จอรหัตผลทั้งสองคน กล่าวถึงพระสุทินนะเกิดความไม่สบายใจขึ้นภายหลังถึงขนาดซูบผอม ภิกษุทั้งหลายถามทราบความจึงพากันติเตียนและนำความกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงทรงเรียกประชุมสงฆ์ ทรงไต่สวนเรื่องนั้นทรงติเตียนแล้วทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามมิให้ภิกษุเสพเมถุน ทรงปรับอาบัติปาราชิกแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด แต่กรณีของพระสุทินนะ ไม่ต้องอาบัติเพราะเป็นต้นบัญญัติไม่มีการปรับอาบัติย้อนหลัง อนุบัญญัติข้อบัญญัติเพิ่มเติม ต่อมามีภิกษุวัชชีบุตรชาวกรุงเวสาลีเข้าใจว่าห้ามเฉพาะเสพเมถุนกับมนุษย์ จึงเสพเมถุนด้วยนางลิง ความทราบถึงพระพุทธเจ้า จึงทรงบัญญัติเพิ่มเติมให้ชัดขึ้นว่า ห้ามแม้ในสัตว์ดิรัจฉาน ภิกษุเสพเมถุนขาดจากความเป็นภิกษุแล้ว ภายหลังขอเข้าอุปสมบทอีกพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติมิให้อุปสมบทแก่ผู้เช่นนั้น ต่อจากนั้นมีคำอธิบายตัวสิกขาบทอย่างละเอียดทุกๆคำพร้อมทั้งแสดงตัวอย่างประกอบ ภิกษุ5ประเภทไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุผู้ไม่รู้ตัวหรือถูกบังคับแต่ไม่ยินดี 2. ภิกษุผู้เป็นบ้า 3. ภิกษุผู้มีจิตฟุ้งซ่าน หมายถึงเป็นบ้าไปชั่วขณะด้วยเหตุอื่นไม่ใช่บ้าโดยปกติ อรรถกถาแก้ว่าผีเข้าในสมัยนี้เทียบด้วยเป็นบ้าเพราะฤทธิ์ยาบางชนิด 4. ภิกษุผู้มีเวทนากล้าไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปบ้าง 5. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ หมายเหตุภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติก็คือภิกษุผู้เป็นเจ้าของเรื่องที่นำมาซึ่งการบัญญัติวินัยนะครับ วินีตวัตถุเรื่องที่ทรงวินิจฉัยชี้ขาด ต่อจากนั้นมีการแสดงตัวอย่างที่ภิกษุทำไปเกี่ยวกับสิกขาบทนี้ในลักษณะต่างๆกัน และพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงวินิจฉัยไต่สวนและชี้ขาดว่าต้องอาบัติบ้างไม่ต้องอาบัติบ้างตามเงื่อนไขทางวินัยทั้งหมดมีประมาณ72เรื่อง